สวัสดีค่ะเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องก้อยก้อย Chosen Brand นะคะ ก็วันนี้มี item น่าตำของน้อง Chanel มาเหมือนเช่นเคยนะคะ ซึ่งก็เป็น เอส แอล จี อยู่ในกล่องเล็กๆนะคะ นั่นก็คือจริงๆ Unbox มาแล้วอยู่ใน ไอ จี นะคะ เพื่อนๆสามารถไปติดตามได้ที่ ไอ จี ก้อยก้อยขีดล่าง Chosen Brand ชื่อเหมือนในช่องนี้นะคะ K O I K O I ขีดล่าง C H O S E N ตามด้วยแบรนด์นะคะ อันนี้ก็ Unbox มาให้แล้วเพราะจะได้ไม่เสียเวลากัน เดี๋ยวคลิปจะยาวไปนะคะ รุ่นนี้นะคะที่ได้มาใหม่เนี่ยเป็นคอลเลกชันใหม่ล่าสุดนะคะของ Cruise Collection ยี่สิบสอง C นะคะ ยี่สิบสอง C ซึ่งมันเป็น Long Wallet นะคะ ชื่อตามแท็กป้ายแท็กของเขาเนี่ยคือ Long Wallet แต่ว่าถ้าในตาม ไอ จี เราจะเรียกกันรุ่นนี้ว่า All in one ทำไมถึงเรียกว่า All in one นะคะ คือก่อนหน้านี้ Chanel เขาจะมีรุ่น All in one อยู่แล้ว คือเป็นเหมือนแบบกระเป๋าซิป แล้วก็มันจะเป็นทรงแบบนี้เป็นกระเป๋าซิป แล้วก็มีใส่โทรศัพท์อยู่ด้านหน้า แต่ว่ารุ่นนั้นนะมันแบนมากเลยทำให้ไม่สามารถใส่โทรศัพท์ในชีวิตจริงได้นะคะ อันนี้เขาก็เลยเป็นรุ่นที่พัฒนาแล้วดูสิ ช่องใส่โทรศัพท์คือหนาขนาดเนี้ยใส่ไปได้เลย เดี๋ยวจะเอาไปให้ดูนะคะว่านี่ของโทรศัพท์ก็จะเป็น iPhone สิบเอ็ด นะคะ ความยาวจะประมาณ หก นิ้ว ซึ่งเดี๋ยวนี้หา Chanel ที่ใส่โทรศัพท์ได้นี่คือแทบจะไม่มีแล้วนะคะ แต่อันเนี้ยเป็นกระเป๋าสตางค์ที่ใส่โทรศัพท์ได้ แล้วปิดได้ นี่ขนาดเป็นโทรศัพท์ที่แบบใส่เคสแล้วนะคะ แล้วเคสก็ค่อนข้างหนาด้วย คือปิดมิดเลย แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นซิปเนี่ย มันก็จะมี เอ่อที่ใส่การ์ดให้อยู่ สอง ช่องนะคะ แต่ความเป็นจริงแล้วเราสามารถโยนการ์ดลงไปได้เลย รุ่นนี้เป็น seasonal piece นะคะ แล้วก็ส่วนใหญ่กระเป๋าสตางค์จะ made in Italy อยู่แล้วนะคะ แล้วก็ยังจะเป็นรุ่นที่มีสติกเกอร์ holo อยู่นะคะ เพราะว่าเครื่องหนังชิ้นเล็กเขาเนี่ยยังทำเป็นสติกเกอร์ holo อยู่ ก็จะเป็นการ์ดนะคะ serial อยู่ที่ สามหนึ่งแปด จะให้ดูว่าใส่แบงค์พันได้ไหมเนี่ย ความยาวมันคือพอดีเป๊ะนะคะ คือใส่ได้นะเอ่อแต่อาจจะต้องจัดระเบียบนิดหน่อย เพราะว่าด้วยความที่กระเป๋าเขาไซส์อยู่ประมาณ หก นิ้วเนี่ยค่ะ ใส่ได้พอดีนะคะสำหรับแบงค์พัน เพราะฉะนั้นถ้าแบงค์อื่นเหลือๆเนี่ย แบบแบงค์แบงค์อื่นใบเล็กกว่าก็คือใส่ได้เลย หรือว่าถ้าแบบ ขี้เกียจรู้สึกว่ามีความลำบากอ่ะ เราก็เนี่ยอย่างสมมติแบงค์พันเนี่ยเป็นปึ้งเราก็พับครึ่งใส่ไปได้เลย มันก็หยิบง่ายขึ้นนะคะ แล้วก็ปิด แล้วก็พก อันนี้ก็คือเหมาะสำหรับ มนุษย์ออฟฟิศก็ได้นะ เวลาแบบจะไปทานข้าวตอนกลางวันอย่างเงี้ย หรือว่าเวลาเราไปห้าง เราก็พกอันนี้แล้วก็กุญแจรถ ก็ออกไปห้างได้แล้ว ออกไปเซเว่นหน้าปากซอยได้แล้ว แล้วก็มันดีตรงที่มันแบบตรงนี้มันก็มีความหนาแล้วมันก็ขยายได้นะคะ เป็นไอเทมหายากเหมือนเคยนะ อันนี้ก็ได้มาแบบเป็นใบสุดท้ายของช็อป ซึ่งสัปดาห์ก่อนไปหาก็คือไม่มีนะคะ แต่ว่าวันนี้ไปโชคดีว่ามีก็เลยรีบเอามาทำรีวิวให้เพื่อนๆ เผื่อเพื่อนๆจะแบบไปตามหากันเนาะ แล้วก็ตอนนี้เขาก็มาอยู่ในเวอร์ชันที่เป็นคาเวียร์แล้วก็อะไหล่ทองนะคะ แล้วก็ตอนนี้เห็นแต่สีดำสีอื่นยังไม่มี อืม ก็หวังว่าเพื่อนๆน่าจะชอบไอเทมตัวนี้นะคะ แล้วก็คิดว่าคลิปน่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างไม่มากก็น้อยนะคะ ถ้ารู้สึกว่าชอบ รู้สึกว่ามีประโยชน์ฝากกดไลค์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วก็สามารถไปติดตามเพิ่มเติมได้ที่ IG ก้อยก้อยขีดด้านล่าง Chosen Brand นะคะ หรือว่า Line at Chanel ขีดด้านล่าง Chosen วันนี้ไปแล้วขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ